สวัสดีครับเพื่อนครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้จะนำโปรเจกต์ ของผมในล่าสุดในตอนนี้นะครับ คือผมได้ของบประมาณจากหลวง ในการที่จะขุดสระนะครับ เนื่องจากผมไม่มีเงินที่จะขุดสระขณะนี้นะครับ เป้าหมายของผมคืออยากได้สระแต่ ให้เราเลือกหนทางที่ ใช้จ่ายให้น้อยที่สุดนะครับ สากแรก ที่ผมคิดนะครับอย่างที่หนึ่งคือ ผมยอมขายดินให้กับเขาเขามาขุดแล้วเราได้สระนั่นคือ ไม่ต้องลงทุนเลยแต่ว่าเราต้องเสียดินเขาต้องเอาดินไปทั้งหมดนะครับ แล้วอย่างที่สองที่ผมเลือกมาคือขอโครงการจาก รัฐบาล นะครับ แต่ละผมตัดสินใจที่จะเลือกในทางที่สองครับ คือเอางบประมาณจาก ทางรัฐบาล ที่มีโครงการช่วยเหลือเกษตรกรนะครับ ครับก็เริ่มที่จะเอาตอ ไม้ออกก่อนนะครับผม เพื่อนๆครับตอนนี้สระลูกนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะแบกป้ายตรงนี้ไปปักนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็อาจจะฝังท่อระบายน้ำออกและน้ำเข้านะครับผม
โอเค
แบกไปใช่ไหม เอาแบกไปไอ้เหี้ย โอ้ ใช่ นี่ ท่ออาจจะไม่ตรงเป๊ะก็ได้แต่ว่าก็อาจจะเอียงหน่อยนึง นี่ก็ได้
เอาตรงนู้นนะ
ใช่ เอียงหน่อยก็ได้ ครับ ก็ ผมต้องแบกท่อ 9 เมตรเลยทีเดียวนะครับ ครับผมต้องการให้ เป็นทางออกครับทางออกทางเข้าวนไร่ผมให้มันกว้างขึ้นเวลาผมต้องเลี้ยวรถเข้าออก ให้สะดวกขึ้นนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราทำให้ทางออกและทางเข้าให้มันกว้างนะครับผม อันนี้คือสิ่งที่ผมต้องการทำนะครับ ขอบคุณนะครับ เพื่อนครับ ผมมาสรุป ในค่าใช้จ่ายผมในครั้งนี้ให้กับเพื่อนๆนะครับว่า ผมได้สระลูกขนาดนี้คือ 18 เมตร คูณ 33 เมตรนะครับ ผมมีค่าใช้จ่ายในครั้งนี้อยู่ที่ประมาณ 5,000 บาทครับ รวมค่าใช้จ่ายค่าเลี้ยงที่เขามาขุด ค่าท่อผมวางท่อ 3 ทางเอาน้ำเข้า นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 5,000 บาทครับแต่ได้สระลูกขนาดนี้ นี่คือผม พอใจนะครับ ในการที่เราหาช่องทางเพื่อที่จะ ได้สระนะครับผมคลิปนี้มีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้SUBIN channel ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตาม คลิปจนจบนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ